สวัสดีครับนักเรียนม สี่ทับสองทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ ครูมีภารกิจนะครับ ไม่อยู่โรงเรียนก็เลยฝากให้พี่นักศึกษาได้มา ทำการดูแลพวกเราแทนนะครับงั้นวันนี้ขอให้พวกเราทำตามขั้นตอน ที่ครูกำลังจะพูดไปนะครับ เกี่ยวกับการ ระบายสีลงในช่อง ตารางในหน้าเว็บเพจของพวกเรานะครับอ่ะมาเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้หน้าจอเว็บเพจของพวกเราจะมีตารางมีข้อความที่เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ เป็นพื้นสีขาวเหมือนของครูในตอนนี้ นะครับ เราจะทำการเติมสีลงไปนะครับ อันดับแรกเราจะใส่สีให้กับ หน้าพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ในหน้าเว็บของเรา นะครับ ก็คือในตารางตรงนี้ ให้เราเลื่อนเมาส์มาที่ด้านข้างนะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ด้านข้างนะครับอ่าเล็งมาตรงประมาณนี้นะครับ แล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อาจจะปรากฏเส้นดำครอบตารางทั้งหมดของเรา นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเลือกสีที่จะใช้เป็นพื้นหลัง สีตรงนี้จะอยู่ที่คำว่า บี จี Color ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมา สีที่เลือกใช้เป็นพื้นหลังไม่ควรเป็นสีที่เข้มหรือแสบตาเกินไปให้ควรเป็นสีที่มองแล้วสบายตา นะครับ อย่างเช่นประมาณ อ่าสีชมพูอ่อนตัวนี้ หรือ อ่าสีฟ้าจะออกอ่อนๆแบบนี้ หรือสีเขียวอ่อนๆอะไรแบบเนี้ย ครูจะขอเลือกสีนี้ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาเน้นในสีช่องอื่นๆ เพื่อให้เกิดความ สะดุดตามากยิ่งขึ้นอ่าอย่างเช่นในตรงเมนูนะครับ เมนูเราจะมีส่วนของหัวข้อเมนูหนึ่งช่อง แล้วก็ที่เป็น รายการเมนูอีกห้าช่อง นะครับ ในห้าช่องนี้เราจะใช้สีเดียวกันแต่หัวข้อควรจะเป็นคนละสี นะครับ เราจะใส่สีให้กับหัวข้อของเมนูคลิกซ้ายที่ หัวข้อเมนูในตรงนี้คือเมนูหลัก ครับเสร็จแล้วมาเลือกที่ บี จี นะครับ ตรงนี้ครูจะเลือกเป็น สีน้ำเงินเข้มตรงนี้อ่าคลิกเลือกนะ บี จี บี จี ตัวนี้นะครับ ส่วน บี จี ด้านบนเป็นการเลือกภาพนะครับ มาใช้พื้นหลัง ตอนนี้เราใช้สี ให้ใช้ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเลือก พื้นหลังให้กับหัวข้อแต่ละช่อง อ่ารายการแต่ละช่องทั้งห้ารายการนี้ นะครับ จะคลิกทีละทีละรายการเพื่อมา เลือกสีก็ได้นะครับ สมมุติครูจะเอาสี สีเนี้ยอ่า ช่องที่สองนะครับ ถ้าจำไม่ได้ว่าช่องไหนมา ใช้ตัวดูดสีมาคลิก สีด้านบนเลยก็ได้นะครับ หรือจะคลิกพร้อมกันก็ได้นะครับอ่ะตอนนี้เหลือสามช่อง คลิกที่ช่องที่สาม สี่ ห้า อ่า แล้วก็มาเลือก บี จี ครั้งเดียว นะครับ ด้านขวาเช่นเดียวกันหัวข้ออ่าหัวข้อคลิกไปที่หัวข้อ หัวข้อตรงนี้ครับเมนูลิงก์อ่าแล้วก็เลือก บี จี นะครับสีหัวข้อนี่ครับครูก็มาดูจากสีฝั่งซ้าย นะครับจะได้สีเดียวกันเป๊ะเลย อ่าอีกห้ารายการคลิกที่รายการที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยลากยาวมาแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ คลิก บี จี แล้วก็มาเลือกสีฝั่งซ้าย นะครับ อ่าช่องข้อมูลวิ่งของเราตรงนี้นะครับคลิกซ้ายลงไป นะครับแล้วก็มาเลือก บี จี อ่าจะเลือกสีไหนนักเรียนเลือกได้เลยนะครับ ขอเลือกตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับช่องด้านล่าง อ่าขอเลือกเป็นสี สีไหนดีอ่ะขอสีเขียวแล้วกันนะครับชอบสีเขียวอ่ะ นะส่วนตรงนี้ด้านบนนักเรียนคงจะมีภาพของเว็บอยู่แล้วหรือใครที่ไม่มีก็เดี๋ยวค่อยสร้างเสริมใหม่ได้นะครับจากนั้น จากเมื่อทำเสร็จครบทั้งหมดแล้วนะครับให้ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือก Save นะครับเลือก Save อ่ะ เซฟเสร็จแล้วเราก็ทำการ Preview นะครับอ่า Preview Browser หรือกดปุ่ม เอฟ สิบสอง ก็ได้นะครับ อ่าเราก็จะเห็นหน้าตา งานของเราที่ผ่านการลงสี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าครูกลับมาคงจะได้ตรวจงานของพวกเราทั้งของนายโยนายอาร์มแล้วก็นายเซินนะครับขอให้มีให้ครูตรวจด้วยนะครับไม่งั้น เทอมนี้เธอจะไม่มีคะแนนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ